สวัสดีค่ะครูกวาง Snappy English ชวนทุกคนมาเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะ วันนี้มี สิบ คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับคนประสบความสำเร็จมาฝากกันค่ะ คำแรก possible possible เป็นไปได้ คำที่สอง failure failure ความล้มเหลว อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งแปลกใจไปค่ะ because each success has some failure along the way เพราะทุกความสำเร็จก็มีความล้มเหลวเป็นส่วนประกอบค่ะ คำที่สาม optimist optimist มองโลกในแง่ดี คำที่สี่ patient patient ความอดทน คำที่ห้า mistake mistake ความผิดพลาด คำที่หก improve improve ปรับปรุง คำที่เจ็ด pursue pursue ไล่ตาม คำที่แปด opportunity opportunity โอกาส คำที่เก้า difficulty difficulty อุปสรรค และคำที่สิบ passionate passionate ความหลงใหลค่ะ สิบ คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับคนประสบความสำเร็จ อย่าลืมเก็บไปใช้กันนะคะ ครูกวาง Snappy English บ๊ายบาย